เฉียด checkpoint ไปหลายรอบแล้วเนี่ย อ่ะโอ้โหดีไม่โดนไม่โดนอีกแล้วนะคะเฉียดเฉียดเฉียด I don't know what to do it โอ้โห ทุกคนต้องมีสติจริงๆ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Rita Kitcat ชอบยิงไก่บู แล้วนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Obby Creator นะ และวันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนนะคะ มาดูหอคอยและ Obby วันตรุษจีนนั่นเองค่ะ เย้ ร้อยวันพันปีไม่ให้จะให้พรใดๆได้เจอกันไปก็มีแต่แห้งแห้งแห้งเกิดไม่ทันหรอกเฮงเฮงเฮงเกิดไม่ทันนะสิ เป็นแบบว่า นะคะ เนื่องจากว่าวันนี้นะคะคือวันเที่ยวนะคะของช่วงวันตรุษจีนนะมันจะมีวันจ่ายคือวันจันทร์วันไหว้คือวันอังคารและวันเที่ยวคือวันพุธแล้วพี่ริต้าลงคลิปนี้ในวันเที่ยวพอดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะพอดีไหมนะคะนั่นแหละค่ะเราจะต้องมาขึ้นหอคอยตรุษจีนนะคะที่น้องๆ เอฟ ซี เนี่ยได้สร้างมาให้เราเล่นนะคะกระเซ็กเล็กน้อยนะแล้ววันนี้น้องๆ เอฟ ซี นะคะที่จะมาร่วมขึ้นหอคอยตรุษจีนกับพี่ริต้านะคะก็มีน้องน้องข้าวนะคะน้องแชมป์น้องบลีนะคะน้องคิฟนะคะน้องแคมน้องออยน้องไนท์นะคะน้องอลีนน้องเอิร์นน้องโทมัสนะคะน้องจีนี่น้องแคปเทนน้องน้ำหนาวน้องเพลงน้องออนไอรีนโชกุนนะคะน้อง ดับเบิลยู เค ซี นินานแล้วก็น้องหอมนั่นเองนะคะใครที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้าอย่างแบบนี้นะคะอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันได้นะคะที่ ไอ จี พี่ริต้านะคะริต้า underscore คิทแคทตรงหน้าโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่จิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีนะคะไว้อัดคลิปกับพี่ริต้าแบบนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ด้วยนะคะทั้งสิบเอ็ดสีเลยกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงนะคะทั้งสีขาวและดำมีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์และจะได้สิทธิ์ลุ้นรับ add ใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยใครที่อยากได้บอกคุณพ่อแม่ add ไลน์ แอด rita kitcat shop หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะคะแล้วก็สุดท้ายฝากเพลงมีไว้ให้รักนะคะซิงเกิลแรกของพี่ริต้าฟัง เอ็ม วี นะคะได้ที่หน้าช่องพี่ริต้าเลยนะโอเคค่ะเพื่อการไม่เสียเวลานะคะโชวาห้าหนึ่ง random game random game game start โอเคโดดไม่ใช่โดด donate ให้น้องสักเล็กน้อยนะคะโอเคน้องไอกับน้องเอิญนะคะไปค่ะมาดูกันนะคะต้าชัวต้าชัวปุยโยไลอูเดี๋ยวมาเดเม่นะคะนี่ตรุษจีนแบบจ๋าๆเลยนะคะเนี่ยว้าวตรุษจีนจริงๆนะคะเนี่ยโอ้อุ้ยมีคนเปิดไฟนะคะตอนแรกมันยังมืดอยู่เลยตอนนี้สว่างแล้วนะคะเฮ้ยมันจะมีเพลงอะไรที่แบบมันเป็นตรุษจีนไหมกำลังคิดอยู่นะคะไปค่ะไปแล้วเข้าไปเข้าไปกันเออพี่ลิต้านะคะเห็นอย่างนี้พี่ลิต้าเป็นคนไทยนะคะเชื้อสายจีนเหมือนกันนะคะพี่ลิต้าก็ต้องไปไหว้เหมือนกันนะคะว่าแต่ไปยังไงล่ะเนี่ยมันต้องมีปุ่มแน่เลยที่จะไปใช่ไหมน้องบอกหาปุ่มนะคะนี่หาปุ่มหาปุ่ม หาปุ่มหาปุ่มปุ่มอยู่ตรงไหนเอ่ยเปิดอยู่ตรงไหนปุ่มมีคนไปได้ยังยังไม่มีคนไปได้แปลว่ายังยังยังไม่มีคนหาปุ่มเจอสินะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คือน้องรักไก่เหรอหรือว่าไปได้เดี๋ยวนะเฮ้ยไปได้ไงวะแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งเราต้องหาทางรักไก่ด้วยดีกว่า <laughs> พี่ลิต้าไม่รักไก่สิคะนี่นี่ปุ่มปะอ๋อไม่ใช่เหรอเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนปุ่มเชื่อว่าฮาหนือแลนดอมเกมปุ่มอยู่ไหนไอ้ตกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาทางรักไก่นะคะเอาจริงก็มีคนรักไก่ไปได้นะน่ะคือหาปุ่มกันไม่เจอนะคะแล้วก็ลักไก่ไปเอานี่มาได้แล้วค่ะเย้ โดยไม่ต้องใช้ปุ่มนะคะฮ่าฮ่าฮ่า I hate that I remember ฮ่าฮ่าฮ่าตาชั่วตาชั่วโบโยหลายอยู่เลยบอเตเบ้ นี่จริงๆแล้วพี่ริต้าก็แบบพูดจีนได้แบบนี้หน่อยนะคะแบบนี้หาวตาตาหาว我叫 Rita 我今年二十二岁了นี่เป็นไง พี่ริต้าพูดอะไรไม่ใจความเลยค่ะชิวฟันเหรอมาเย่อ้าวเฮ้ยเราไปผิดฝั่งปะเนี่ยหรือมาถูกฝั่งถูกถูกแล้วใช่ปะถูกแล้วแหละเชวาฮาหนือแลนดอมเกมน้องบอกปุ่มอยู่ไหนหนูเริ่มหัวร้อนแล้วนะคะบอกแล้วให้มารักไก่แบบพี่ลิต้าไปเลยนะคะจริงๆไม่มีที่ยืนในหมู่คนมีจริยธรรม <laughs> งงมากพี่ลิต้าคือแบบเดี๋ยวพี่ลิต้าต้องไปไปเส้นชัยสวยหรูคนเดียวแน่ๆเลยอ่ะ <laughs> ดูทรงแล้วเฮ้ยแต่พี่ลิต้าได้ยินเสียงเอื้อข้างหลังแปลว่ามีคนตามเรามาค่ะทุกคน ไม่ได้นะคะพี่ลิต้าต้องเป็นคนแรกนะคะเกือบตกเกือบหลับแต่กลับมาได้ไปใกล้แล้วอันนี้คือชั้นสองแล้วนะคะร้อยวันพันปีไม่ให้จะให้พรใดๆรักเธอเกินไปก็มีแต่เฮงเฮงเฮงวายน้อยโชกุนเพิ่งถึงด่านด่านข้างล่างเองเหรอจ๊ะคือพอดีว่าพี่ลิต้าขึ้นมาแล้วอะค่ะเฮ้ยเราต้องทำเวลานะคะก่อนที่จะมีคนตามทันตามทำฮ่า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  Game start day อ้าวต้องหาปุ่มเหรอไปไหนเนี่ยเพราะมันมันหมดแล้วใช่ปะไปเอาแล้วเส้นชัยต้องหาปุ่มเหรอแล้วปุ่มอยู่ไหนเนี่ยจะรู้ไหมเนี่ยเฮ้ยหาปุ่มไม่เจอน้องบอกพี่ลิต้าไปไกลแล้วน้องน่าจะใกล้ถึงพี่ลิต้าพี่ลิต้าต้องรีบแล้วนะคะเนี่ยหาปุ่มตรงไหนอะปุ่มปุ่มปุ่มเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนแอบเห็นปุ่มไม่ใช่เหรอไม่ใช่ปุ่มเหรอโอ้ไม่นะเฮ้ยน้องมาถึงชั้นสามของพี่ลิต้าแล้วยังหาปุ่มไม่เจอเลยน้องบอกพี่ลิต้าหนูมาแล้วโอ้ยยังหาปุ่มไม่เจอเลยอะเฮ้ยหรือปุ่มอยู่บนหลังคาเฮ้ยเป็นไปได้ไปไงอะไอ้ไปไงอู้โอ้น้องว่าแล้วกะจะเป็นคนแรกซะหน่อยหาไม่เจออะน้องบอกว่า find the find the ball อันไม่ใช่อันนั้นมันคนละด่านละไปไงไปไงไปไงนี่คิดว่ามีปุ่มแต่ยังหาปุ่มไม่เจออะหรือนี่คือกับดักจริงๆแล้วปุ่มไม่ได้อยู่นี่แต่ปุ่มอยู่นั่นหรือเปล่าทุกคนว่าไงทุกคนคิดเหมือนกันไหมปุ่มอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะมีคนไปได้ปะเฮ้ยมีคนไปได้แล้วเหรออ๋อยังยังมั้งน้องบอกพี่ลิต้าลองกระโดดอ๋อกระโดดเข้ามาแล้วเนี่ยโห ทุกคนอยู่เพียบเลยอะงงมากแค่กระโดดแต่พี่ริต้าไม่ยอมกระโดดโอ๊ยจะบ้าตายรายวันเออก็ว่าทำไมมาไม่ได้น้องอยู่กันเพียบเลยเนี่ยอดเป็นคนแรกเลยอะร้อยวันพันปีไม่ให้จะให้พรใดๆไปเราไปหอคอยต่อไปกันต่อไปนะคะ obby ที่สองนะคะเป็นของน้องอลินนั่นเอง Chinese New Year Tower นะคะเป็น donate ห้าสิบโรที่น่ารักมากขอบคุณนะคะน้องอลินมีน้ำใจต่อพี่ริต้าสุดๆไปเราเข้าไปดูกันว่า obby ของน้องอลินจะเป็นไงหาอั่งเปาเพื่อไป obby ก็มวยนี้ค่ะงานแต่งของมินกับน้ำหนาวงานโต๊ะจีนของพี่โทมัสโอ้โหห้องของน้ำหนาวห้องนอนของอลินโอ้แล้วเราต้องหาอั่งเปาเหรอก็มวยนี้ค่ะก็มวยนี้ค่ะไม่ได้ตั้งใจอันนี้คือคอนเสิร์ตริต้าคิทแคทนะคะก็มวยนี้ค่ะไม่ได้ตั้งใจ แล้วเราเราเราเข้าไปได้ปะเฮ้ยเหมือนจะเข้าไปได้ไหนดูสิงานโต๊ะจีนของพี่โทมัสนี่คืองานโต๊ะจีนของพี่โทมัสซึ่งมีอั่งเปาไหมไม่น่ามีหรืออันนั้นคืออั่งเปาไม่ใช่หรอกมั้งสวัสดีค่ะไอรีนช่องไก่ฟูแลนี่เรากำลัง bug เหรอ bug จริงด้วยอะไรของ Obby Creator นี่มาไปดูงานแต่งของมีนกับน้ำหนาวกันอันนี้คืองานแต่งมีน้ำหนาวก็ยังไม่เจออะไรนะคะต่อไปนะคะดูห้องของน้ำหนาวค่ะอ้าวร่วงเลยทำไมห้องของน้ำหนาวร่วงอ่ะอ๋อคือห้ามลงพื้นเหรอแล้วอั่งเปาอยู่ตรงไหนกันแน่เนี่ยไม่เห็นเจอเลยอ่ะดูห้องนอนของอลินห้องนอนของอลินจะมีอั่งเปาไหมก็ไม่มีนะคะมีอะไรบ้างเนี่ยไม่มีอะไรเลย สรุปเข้าไปยังไงเนี่ยแล้วพอพี่ริต้าสำรวจทุกห้องด้วยค่ะเออคือพี่ริต้าสำรวจทุกห้องแล้วแหละคือสำรวจมาทุกห้องแล้วค่ะเหลือแค่ห้องของน้ำหนาวเนี่ยแหละที่มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วพี่ริต้าต้องทำยังไงเป็นไปได้นะที่อั่งเปาจะอยู่ตรงนี้ ไปดูด้วยอันนี้คืออะไรอั่งเปาอยู่ไหนอะ <laughs> อั่งเปาอยู่ไหนกันน่ะอ๋อนั่นไงอั่งเปาเจอแล้วเจอแล้วแต่ไปไงทำไงอะนั่นไงอั่งเปาแต่ว่าแต่ว่าทำไงอะกดเหรอกดปุ่มเหรอหรือหรือไปไงอะเฮ้ย เฮ้ยนี่นี่นี่ฟึบอ้าว นี่เข้ามาได้แล้วเย่กว่าจะเข้าได้โอ้ยประเทศไทยน้ำตาจะไหลไปทุกคนไปกันก็มวยดีค่ะไม่ได้ตั้งใจรู้สึกวันนี้ Obby Creator มัน bug bug ยังไงก็ไม่รู้นะคะ bug อะไรก็ไม่รู้ไปค่ะเชื่อว่าหนือแลนดอมเกมสวัสดีค่ะแค่เดียวเหรอ สั้นมากค่ะสั้นมากพี่ริต้าควรควรอยู่ตรงไหนอะคือเราใช้เวลาไปกับการหาทางเข้ามาในที่เนี่ยยังนานกว่าขึ้นหอคอยนี้เองนะคะสั้นมากสั้นจนใจเจ็บวันโอ้โหน้องแต่งตัวมาธีมตรุษจีนกันหมดเลยพี่ริต้ายังแต่งเป็นสควิดเกมอยู่เลยนะคะเนี่ยน้องบอกว่าสร้างเมื่อห้านาทีที่แล้วครับโอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอโอเคต่อไปนะคะคือ obby ตรุษจีนของน้องตองนั่นเอง <laughs> น้องแคปเชนนั่นเองนะคะเดี๋ยวลอง donate ให้น้องซีมีให้ donate เก้าสิบโลเลยนะจ๊ะอ่ะจัดไปจัดไปพี่ริต้าไม่ค่อยใช้โลหรอกนะไปค่ะเราเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นไงนี่โอ้โห เหมือนเข้ามาในสำนักของจีนยังไงไม่รู้นะคะเนี่ยโอ้โห มีความเป็นจีนจีนดึกดำบรรพ์เวอร์อย่างนี้อันนี้อันนี้ไปไงหรือแค่กดไม่ใช่แค่กดหรออ๋อเราต้องปีนขึ้นไปเหรอ ปีนขึ้นไปโอ้โหกระดึกกระดึกกระดึกนี่เด้งมาเลยไปให้สุดก็เออเนี่ยน้องมีความเป็นจีนอยู่นะคะเนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นปะกำแพงเมืองจีน <laughs> กำแพงเมืองจีนเมืองจีนนะคะเขาเชื่อว่าสีแดงนะคะเป็นสีแห่งความสิริมงคลมั่งคงมั่งคั่งยั่งยืนนั่นเองนะคะ นี่และดวงดาวนี่คงไม่เกี่ยวอะไรกับวันตรุษจีนใช่ไหมคะดื้อดื้อดื้อจริงๆตรุษจีนจะต้องมีเขาเรียกอะไรนะกำลังจะพูดว่าชักเสาธงไม่ใช่นะคะตรุษจีนจะมีเอ่อชักเชือกเอ่อชักสิงสิงโตเหรอเขาเรียกอะไรนะเชือกไม่ใช่เชือกเอ่อนั่นแหละค่ะเชิดเชิดนะคะก่อนจะนึกคำถูกนะคะเชิดสิงโตนั่นเองนะคะตรุษจีนจะมีการเชิดสิงโตสวัสดีค่ะโทมัสแต่งตัวสวยกว่าพี่ลิต้าอีกค่ะยอมไม่ได้พี่ลิต้ายังเป็นต้าชั่วต้าชั่วบุ๋ยอะไรไม่ใช่ยังเป็นสควิดเกมอยู่เลยนะคะไปไงเนี่ย เอ้ยเราต้องไปใหม่ตรงนี้อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มาผิดทางก็ชีวิตเปลี่ยนนะคะเอ้ย จริงๆมันไม่ยากเลยนะพี่ลิต้าตายได้ไงก็ไม่รู้ค่ะน้องอ้อนก็แต่งตัวสวยเหมือนกันนะตรุษจีนนี้นะคะต้องใส่เสื้อริต้าคิทแคทสีแดงนะคะถึงจะเข้าทุกเทศกาลอะวาเลนไทน์หรือว่าจะอะไรนะคริสต์มาสอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใส่เสื้อสีแดงได้หมดทุกเทศกาลเลยค่ะทุกคนสีแดงนะคะเป็นสีที่ใช้ไปแล้วใส่ได้ทุกทุกเทศกาลจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นซื้อได้นะคะที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะเสื้อริต้าคิทแคทสีแดงนะคะใน Roblox นะคะเจ็ด Robux เท่านั้นเจ็ด Robux เท่านั้นนะคะเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น ฟูฟู ฟู ฟู ฟูฟู ไปฟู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  รู้สึกมันมีเพลงจีนอีกแต่พี่ริต้านึกไม่ออกนะคะเนี่ยเวลาตั้งใจคิดนะคะมักจะนึกไม่ออกเสมอมาก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอันนี้คือไปยังไงกดเหรออ๋ออย่างนี้นี่เองนะคะลิฟต์นะคะมีลิฟต์นี่ elevator ไป L O V E มันอะไรพี่ริต้าดูเหงาเหงาหงอยมากเลยเมื่อกี้เลยนะคะเลยไม่มีกำลังใจไปแต่ว่าพอมี เอฟ ซี มาอยู่ข้างกายนะคะก็รู้สึกสบายใจขึ้นแล้วก็ทำให้ไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ <laughs> เคยได้ยินประโยคนี้ปะคะ Alone we go fast together we go far นี่แปลว่าอะไรรู้ป่ะไม่รู้เหมือนกันค่ะ Alone we go fast เนี่ยก็คือเราไปคนเดียวเราไปได้ได้เร็วก็จริงนะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปด้วยกันอ่ะเราจะไปได้ไกลขึ้นนี่ Oh my god เฉียบสุดๆหาปุ่มนะคะหาปุ่มเฮ้ยเขานี่น้องบอกนะคะทำสัญลักษณ์อยู่นี่ค่ะไปกันต่ออ้าวกงกงฉี ไปค่ะรู้สึกเหมือนจะหายบั๊กแล้วนะคะแบบนี้ไม่รู้เป็นที่แมปหรือเป็นที่ Roblox หรือเป็นที่สิ่งใดสิ่งเอ่ยสิ่งใจ <laughs> สวัสดีค่ะน้องอ้อนน้องอ้อนไปถึงก่อนพี่ลิต้าอีกเหรอทุกคนคิดว่ามีมีคนถึงเส้นชัยแล้วกี่คนพี่ลิต้าว่าไม่ต่ำกว่าห้าคนนั่นดูเป็นกองทัพเลยนะคะเนี่ยยืนตัวลอยกันอยู่นะคะอ๋อที่ที่ของพี่ลิต้าคือตรงนี้เหรออ๋อนี่ you win ถึงแล้วนะคะร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆนี่น้องจีนนี่ใส่เสื้อริต้าคิทแคทสีแดงด้วยบอกแล้วมันเข้าเทศกาลตรุษจีนสุดๆต่อไปนะคะน่าจะเป็น obby ที่สี่แล้วนะคะของน้องออนนั่นเองนะคะไม่มีให้ donate ด้วยอ่ะอุ้ยอุ้ยเสียดายจังเลย เสียดายจังเลย ไปกันค่ะ นี่ obby ที่สี่แล้วนะคะ Chinese New Year Obby นะคะ ของน้องอ้อนนั่นเอง สุขสันต์วันตรุษจีนนะคะ เอ่อ新年快乐หรือเปล่า ไม่ อันนี้มันเป็นสุขสันต์วันปีใหม่อะแต่สุขสันต์วันตรุษจีนพี่ริต้าไม่รู้ แต่ถ้า新新年快乐มันคือสุขสันต์วันปีใหม่ แล้วตรุษจีนนะสุขสันต์วันตรุษจีนภาษาอังกฤษว่า เอ้ยภาษาภาษาจีนว่าอะไรนะ โอ๊ยมันติดอยู่ที่ปากอะแต่ลืมแล้วเนี่ย ตรงนี้นะคะผ่านไม่ได้สักทีนะคะอึ๊บนี่ตั้งใจนะคะ ถ้าคนเราทำอะไรตั้งใจเราก็จะตกแบบนั้นแหละค่ะ ไม่ใช่นะ ถ้าคนเรานะคะ เราตั้งใจทำอะไรสักอย่างเราก็ต้องทำได้แบบนี้ นี่หาเลยชื่อหาปุ่มเพื่อไปด่านต่อไปนี่ปุ่มง่ายมาก โอ้โห สไลด์ลื่นอีกแล้วเราเพิ่งตายมาจากสไลด์ลื่นฝั่งนั้นเองนะคะเนี่ย ไปค่ะ ชึบโอ้ยใจร้ายมาก ห้ามโดนสินะ ไม่โดนก็ได้ อะไรโอ้ย checkpoint checkpoint แต่คือแบบระดับพี่ริต้าไม่ไม่ต้องใช้ checkpoint ก็ได้นะคะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ใช้ดีกว่า แล้วทำไม อ๋อ มันคือเพิ่มเลือดเหรอ อ๋อ มันคือเพิ่มเลือด มันไม่ใช่ checkpoint มันคือเพิ่มเลือด อือหือ เกือบตุย ร้อยวันพันปีไม่ให้จะให้พรได้ได้ละตรุษจีนปีนี้ขอให้มีความสุขหนา โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ว่าตรุษจีนวันที่เท่าไหร่ยี่สิบห้าปะ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่ยี่สิบเก้า <laughs> ตรุษจีนควรใช้ภาษาอะไร ภาษาเกาหลีแน่ๆเลยค่ะ คำไหนเป็นภาษาจีน คำนี้ค่ะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ อันนี้ อันนี้ภาษาจีน อีกอันภาษาอะไรไม่รู้ หาปุ่มเหมือนเดิมค่ะ ความยากระดับปานกลาง นี่ไง เจอละ เจอละยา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 เจอละเจอละเจอละเอ๊ะคืออะไรทำไมหล่นล่ะ อ้าว แล้วไปทางไหนอะถ้าหล่นแล้วไปทางไหน มุมได้หรอ ไม่ได้นี่ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แหม throw obby เหรอคะ throw obby เหรอคะ ไปไง ไปไงไงไง อ๋อ ต้องเหยียบสวนกระแสนะคะ สร้างแบบแบบสวนกระแสนะคะ ก็คือปกติตรงไหนเหยียบได้นะคะ ครั้งนี้จะเหยียบไม่ได้ เป็นการสร้างแบบแบบสวนกระแสสังคม อือหือเอ้ย shift lock ต้องเข้าแล้วจริงๆ เอาไหมจริงจังจริงจัง ทุกคนจริงจังเอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วอู้ ก็ มาได้แล้วค่ะเบอร์เบอร์เบอร์มี checkpoint ไหมอย่าบอกนะไม่มีอ่ะ มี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  เธอสบายดีไหมสวัสดีค่ะน้องแชมป์ว่าไม่ยากอย่างที่คิดหรอกค่ะทุกคน ยากกว่าที่คิด เอาจริงนะด่านเมื่อกี้พี่ริต้าใช้เวลาประมาณแปดสิบปีในการไป ถึงแม้ว่าจะตัดมาไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ตามคืออะไรนี่คืออะไรนี่คืออะไรเหยียบตรงนี้เหรอ อ๋อ ต้องเหยียบตรงนี้อ้าวอ๋อ ต้องเลือก มา มีความเป็น Squid Game หนึ่ง Squid Game สองฝั่งนี้แล้วกัน นี่โอ้โหหาปุ่มเหมือนเดิมระดับยากหาให้เจอเพื่อไปจุดชนะพี่ริต้าไม่มีอะไรที่มันยากเกินความสามารถนะจริงๆแล้วอะนี่ไงโหน้องๆหาไม่เจอกันได้ไงพี่ริต้ายังหาเจอเลยมาถึงปุ๊บเจอปั๊บปะโถคีคีคีด้วยนะคะพี่ริต้าหาเจอละ <laughs> น้องๆหาไม่เจอแต่พี่ริต้าหาเจอนะคะโอเคเขาเรียกว่าเส้นผมบังภูเขานะคะทุกคนต่อไปนะคะเป็น obby ตรุษจีนที่ห้าแล้วนะคะของน้องแก้มนั่นเอง donate ให้น้องหน่อยร้อยโลโอ้โหจัดไป ร้อยโลโอ้โหจัดไปเลยไม่รู้น้องจะรีบไปไปไหนนะคะไม่รอถ่ายรูปกับพี่ลิต้าเลยสุขสันต์วันตรุษจีนค่ะไปไม่น่ายากเนาะไปกันดื้อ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  ดื้อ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  ดื้อดื้อดื้ออุ้ยมีอะไรอ่ะอันนี้คือโยมบาลเหรอไม่ใช่ค่ะพี่ลิต้ามันคือสิงโตค่ะมังกรพ่นไฟ มีของขวัญด้วยอุ้ยปีนี้พี่ลิต้าก็รอได้อั่งเปาอะไรอย่างงี้นะคะรอได้อั่งเปาเอาจริงพี่ลิต้าคิดว่าพี่ลิต้าน่าจะไม่ได้อั่งเปานะเพราะว่าเหมือนบ้านพี่ลิต้ามีนโยบายว่าใครที่สามารถทำงานหาเลี้ยงตัวเองได้แล้วจะไม่ได้อั่งเปาถึงแม้พี่ลิต้าจะยังเป็นเด็กอยู่ก็ตามนะคะแต่ว่าถ้าเกิดพี่ลิต้าทำงานหาเลี้ยงตัวเองได้แล้วก็จะอดได้อั่งเปาหรือหรือหรือพี่ลิต้าเข้าใจผิดก็ไม่รู้นะแต่เหมือนจะเป็นอย่างนั้น <laughs> ไม่ได้สิพี่ลิต้าต้องได้อั่งเปาฮู้ฮู้เธอสบายโห ดีนะไม่ลง checkpoint คืออะไรนี่ I don't know what to do โอ้โห เสีย checkpoint ไปหลายรอบแล้วเนี่ย โอ้โหดีไม่โดนไม่โดนอีกแล้วนะคะเฉียดเฉียดเฉียด I don't know what to do it โอ้โห ทุกคนต้องมีสติจริงๆอ้าวโดน checkpoint จนได้ลากแรกมันลืมโอ้โห ปิวเลยเอ้ยแก้ปรับแล้วอุ้ยลง checkpoint น้ำตาไหลลินกันเลยทีเดียวเชียว ขึ้นมาอีกแล้วเหรอเมื่อกี้มันผิดพลาดตรงไหนทำไมพี่ริต้าถึงตกก็ไม่รู้นะคะเราไม่รู้ความผิดพลาดของตัวเองเลยอะถึงแล้วสินะเย้ ที่นั่งพี่ริต้านี่นั่งเด็กเด็กหน้าห้องเด็กหน้าห้องเย้ผ่านมาได้แล้วนะคะ คอมมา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 คอมคอมเย้ต่อไปนะคะน่าจะเป็น obby สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะก็คือของน้องหวายนั่นเองนะคะซึ่งน้องหวายเข้าไม่ได้นะคะพี่ริต้าก็เลยสร้างให้นั่นเองนะคะเป็นคนดีและมีจิตใจงดงามอย่างยิ่ง <laughs> ไปเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า donate ให้น้องก่อนไม่มีให้ donate เข้าเลยค่ะ ไหนดูซิ obby ตรุษจีนของน้องหวายเป็นไงเดี๋ยวนะทำไมน้องเอื้อเอื้อกันทางนั้นเลยอะทุกคนได้กินไหายนะไหมวันนี้ เราจะทำกันยังไงจะทำอะไรกันจะอะไรยังไง คืออะไรอะคือทำไมเอื้อเอื้อกันอย่างนั้นอะคืออะไรอะ เอื้อเอื้อเอื้อแล้วแล้วมี checkpoint ปะเนี่ยอ้าวหล่นเลยทำไมหล่นนะ งงเดเลยงงเด คืออะไรนี่ เอ้าเอ้างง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 ง อ้าว เกิดอะไรขึ้นกับปวงชนชาวไทย อ้าว มีแต่เสียงเอื้อทางนั้นเลยอ่ะคืออะไรอ่ะเหยียบสีแดงได้เหรอเหยียบสีขาวไม่ได้ปะ อ้าวเหยียบสีแดงก็ไม่ได้อ้าวงง ตอนนี้สิ่งที่ได้ยินนะคือได้ยินเสียงเอื้อ อึบ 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 อึบได้แล้ว เธอสบายดีไหมเย้เป็นคำถามที่ยังกังวลอยู่ซ้ำๆอ้าวอะไรอะเนี่ยนะไปไงอะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าว อ้าวไปไงอะไอ้ตก เอ้ยโอ้ได้แล้วสวัสดีค่ะโทมัสชอบกินไก่ต้มอ้าวแล้วคือไปยูวินยังไงอะ how to How to go Let's go ก็คือสรุปแล้วคือน้องไม่ได้ทำวาร์ปนะคะ ให้เราไป เห็นไหมว่ามันวาร์ปไปที่วินไม่ได้นะคะ แล้วก็จบกันตรงนี้แล้วกันค่ะ ยังเหลือนะคะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ เป็น Obby Chinese New Year ของกัปตันนั่นเองนะคะ สร้างตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ย โอเคค่ะ donate เอ้าไม่มี donate อีกแล้วนะคะ อ่ะเราเข้าไปกันเลยดีกว่า ของน้องแคปไม่ใช่แคปเทนกัปตันนั่นเอง หาปุ่มคำใบ้อยู่ตรงทางเข้า ทางเข้าคือทางที่เข้ามาสินะ มันก็ต้องอยู่แถวนี้แหละ ทางเข้าคำใบ้อยู่ตรงทางเข้า หาปุ่มคำใบ้อยู่ตรงทางเข้า หาปุ่มคำใบ้อยู่ตรง เอ๊ะ ตรงนั้นเหรอ หรือเปล่า หรือเปล่า มันอาจจะเป็นอะไรที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนแบบอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ทางเข้า อยู่ไหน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 อยากรู้จริงๆ งงว่าเพลงนี้มาไงคำใบ้อยู่ตรงทางเข้า ทางเข้าเนี่ยไม่รู้ว่าทางเข้านู้นหรือว่าทางเข้านี้หรือทางเข้านั้น ทางเข้าไหนเนี่ย ตรงนี้ เริ่มเริ่มเริ่มกระตุกเริ่มกระตุกนิดหน่อย ตรงนี้ ตรงนั้น ตรงไหน อยู่ไหนอะน้องบอกว่าตรงนี้ค่ะ มานี่งับไหน เอิ่ม ให้ทำอะไรอะ <laughs> มันมีปุ่มบนนั้นเหรอ ไม่มีนี่ แล้วพวกเธอเข้าไปได้ยังไงกันน่ะ งง หรือจริงๆแล้วเรามันต้องหาปุ่มแล้วลักไก่ได้ปะน้องบอกว่าตรงนี้ค่ะพี่ลิต้าไหน เฮ้ยมีคนไปได้กันเยอะแล้วอะไหนอะน้องคนนี้บังอยู่เหรอ ไหนอะน้องบอกตรงนี้ค่ะพี่ลิต้าตรงไหนอะไม่รู้เลยตรงไหนเนี่ยน้องบอกว่าทุกคนกดไปมั่วๆนั่นแหละ มันก็จะเด้งเข้ามาเอง อะไรคือกดไม่มั่วแล้วแล้วเด้งเข้ามาเอง น้องแก้มบอกพี่ลิต้าดูหนู นี่ค่ะ ไหนอะอ๋อ นี่นี่นี่โอ้โห ปุ่มล่องหน ประเทศไทยน้ำตาจะไหลปุ่มล่องหนไปกันเถอะ ป่านนี้น้องถึงกันแปดสิบล้านคนแล้วค่ะทุกคน กว่าพี่ลิต้าจะมาได้ ปุ่มล่องหน และนี่อะไรเนี่ย กีฬา กีฬาปัญญาพิเศษ ห้าให้ ห้าให้ โอ้โห น่าเวียนหัวเหลือเกิน อ้าว คือไรนี่ ไปไม่ได้นี่ หรือว่าหาปุ่มเหรอเพื่อข้ามไป ปุ่มอีกแล้ว หาปุ่มเก่งมาก นี่ไง เจอปุ่มแล้ว วายไปก่อนนะ กลับก่อนนะ ฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีค่ะ น้องก็รอต่อไปนะคะ ยืนรอไป อันนี้คือต้นไม้นะคะ สีแดงของประเทศจีนเหรอ อันนี้น้องมาแซงแล้วพี่ลิต้าแล้วมั้งเนี่ย ไป ฟึบ แล้วไปไงต่อ หาปุ่มอีกแล้วเหรอ หาปุ่มเก่ง นั่นก็ปุ่มนี้ก็ปุ่ม เอาหาไม่เจออะนี่เดินไปเรื่อยๆก็เข้ามาได้เองนะคะ เพื่อเพื่อเลย อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ นี่เราอยู่ไหนเนี่ย โอเค เดินไปเรื่อยๆเข้ามาได้เองนะคะ ขวา แล้วก็ซ้ายปะ โอ๊ย เดาเลยไม่เคยจะถูกหรอก งงมาก ขวา แล้วก็ขวาค่ะ โอ๊ย เดาอะไรไม่เคยจะถูก เหมือนคำซีวาวไปค่ะ อันนี้คือด่านสอง นี่มาพอดี ไปค่ะ ไว้รอต่อไปนะน้องนานะช่ำกันสิน้องถึงกันกี่แปดหมื่นล้านคนแล้วคะเนี่ย พี่ลิต้า พี่ลิต้าเนี่ยเข้ามาในแมปได้แทบจะแบบเป็นคนแบบหลังๆเลยนะ แทบจะเป็นคนสุดท้ายอ่ะ อ้าว แล้วนี่เรารออะไรนะ นี่คือเราอะไรอ่ะ อ๋อ เราไปพร้อมน้องไง เรารักน้องไง งงมาก อยู่โน่นอยู่นั่นอยู่นี่ อันนี้หาปุ่มอีกปะเนี่ย แน่ๆ หาปุ่มอีกแล้วเหรอ ไม่ไม่เดินเดินเดินไป เดี๋ยวก็ เข้าไปได้เองเดินเดินไปนะคะเดี๋ยวก็เข้าได้เองไปปุ๊บนี่ลายมังกรหยกมังกรหงเอยหงใจนะคะใดๆอันนี้อะไร Chinese New Year สองพันยี่สิบสองเลยเหรอลูกปีนี้ปีสองพันยี่สิบห้าแล้วนะลูกนะใช่ปะหรือสองพันยี่สิบสี่ละยี่สิบห้ายี่สิบห้ายี่สิบห้าพี่ลิต้าล่วงบ่อยมากเลยวันเนี้ยเดี๋ยวนะผิดฝั่งผิดฝั่งผิดฝั่งวายน้องก็ร่วงเหมือนกันมันวันนี้มันหอคอยมันค่อนข้างเยอะและยากนะคะแล้วนี่คืออะไรอะกดปุ่มเหรอคือเรนแล้วก็ไปเรื่อยๆเหมือนสร้างปุ่มมาเพื่อหลอกอะปึ๊บปึ๊บนี่ถึงกันสิบกว่าคนแล้วจริงๆนะ <laughs> ก็จะถึงโอเค สุดท้ายโอ้ยเกือบออกก็เกือบกดออกจบแล้วเนี่ยอันนี้สุดท้ายจริงๆแล้วของน้องเอิญจริงๆพี่ริต้าเข้าใจว่าอันแรกที่เราเล่นไปคือของน้องอายเอ้ยจริงๆเข้าใจว่ามันคือของน้องเอิญแต่จริงๆแล้วมันคือของน้องอายและอันนี้คือของน้องเอิญจริงๆนะคะเรียกว่าปิดจบได้สวยงามมากนะคะนี่แต่มันก็เหมือนของน้องอายเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆคือของน้องอายกับน้องของน้องเอิญคือต่างกันตรงไหนอะเหมือนเล่นไปแล้วเลยอะน้องบอกว่ายังไม่เล่นนะคะแต่คือแต่คือการเล่นของน้องอ่ะคือเหมือนกันเลยไงวิธีการเล่นของน้องอ่ะมันเหมือนกันเลยอ่ะเนี่ยมันเป็นสี่ step เหมือนกันเลยอ่ะแล้วก็บอกว่าให้หาปุ่มนะคะเหมือนกับของน้องเอิญเลยไม่รู้จะพูดยังไงดีเหมือนกับของน้องอายเลยเออต้องบอกว่าเหมือนกับของน้องอายเลยค่ะโอ้ยลักไก่ไม่ได้ด้วยนะคะน้องทำกันที่การลักไก่มามาหมดแล้วนะคะไม่สามารถลักไก่ตรงไหนได้เลยแล้วหาปุ่มตรงไหนแล้วเนี่ยน้องบอกว่ามันอยู่ใต้หลังโต๊ะนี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 ่เหรอสีเหลืองๆเนี่ยเหรอคือตอนนี้คนมันมุงไปหมดเลยอะคนมันเยอะไปหมดเลยกดไม่ได้เหมือนกันกดปุ่มสีเหลืองไม่ได้ทำไมน้องทยอยไปกันได้แล้วอะน้องบอกกดดูครับกดไม่ได้อะค่ะอ๋อกดได้แล้วกดได้แล้วเมื่อตอนแรกกดไม่ได้อะมันเพิ่งจะกดได้อะอ้าวเนี่ยเหมือนของเหมือนของอายเลยอะ <laughs> คือเหมือนเล่นเหมือนเล่นหอคอยของอายอะค่ะเนี่ยของเอิญกับของอายคือเหมือนกันเปียบเลยเหมือนกันแม้กระทั่งทางเข้ายังเหมือนกันเลยค่ะเย้ อันนี้ไม่ต้องเลือกเนาะไปดึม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 คลิปวันนี้ค่อนข้างยาวนะคะเนื่องจากมีหลายหอคอยมากๆแล้วก็แต่ละหอคอยก็ค่อนข้างยากผ่านไปได้นานนะคะก็จะผ่านได้ไปไหนต่อเอา อออมาต่อแล้ว I'm all gone I'm all gone เย้ ให้น้องนั่งไปนะคะเรายืนเราเรายืนนะคะเรายืนพอคนนึงนั่งคนนึงจะต้องยืนค่ะรูปดาวอีกแล้วนะคะรูปดาวอีกแล้วน้องไอกับน้องเอิญที่เขาทำหอคอยกันสวยนะแต่พี่ริต้าแนะนำว่าครั้งหน้าเนี่ยน้องไอน้องเอิญเป็นแบบ mix and match ช่วยกันดีกว่าเพราะว่าพอแยกหอคอยออกมาแล้วมันเหมือนกันเปียบเลยค่ะ <laughs> แต่ถ้าเกิดน้องช่วยกันเนี่ยมันจะไม่ซ้ำกันไงมันจะเป็นแบบเป็นหอคอยเดียวไปเลยนะคะจะดีกว่าพี่ริต้าจะได้ไม่ต้องเล่นแยกด้วยอันนี้เป็นคำแนะนำทำไมอันนี้มันเหมือนอันแรกที่พี่ริต้าเล่นเลยอะอึ๊บ เกือบนะคะเกือบเกือบลืมไปแล้วเอามีน้องๆอยู่ประสบพบเจอนะคะเป็นผู้ประสบภัยกันตรงนั้นมากมายเกิดอะไรขึ้นนี่โอ้โหน้องคือมาถ่ายรูปให้พี่ริต้าเหรอคะเนี่ยตากล้องส่วนตัวเหรอคะเนี่ยน้องเอิญไปค่ะอ้าวโอ๊ยทำไมไม่กระโดดอ่ะจะถึงอยู่แล้วเชียวเย่มาได้แล้วอ้าวโทมัสยังหาปุ่มกันไม่เจอเหรอปุ่มน่ะง่ายจะตาย <laughs> เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูพี่ริต้าจะเจอไหมแล้วบอกเร็วค่ะ save อ้าวนี่ไงโอ้ยพี่ริต้าขึ้นมาถึงคนแรกเหรอ oh my god Amazing Thailand เดมหัศจรรย์พี่ริต้าถึง เอ้าแฮปเทนก็ถึงนะคะ แต่ถือว่าพี่ริต้าถึงเป็นคนแรกๆนะคะ นี่ถือว่าเร็วมาก นี่น่ารักมากตาชัวตาชัวปัวยอหลายโอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับหอคอยตรุษจีนและ obby ตรุษจีนทั้งหมดในวันนี้นั่นเองนะคะ เล่นไปของหลายคนมากก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเก้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ แล้วก็ฝาก ไอ จี และ TikTok rita underscore kitcat ด้วยนะคะ ตรงหน้าโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่จิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไปอัดคลิปแบบพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ทั้งสิบเอ็ดสีนะคะ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วก็เสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงนะคะ ทั้งสีขาวและดำเลยมีของแถมสุดน่ารักให้ด้วย และจะได้สิทธิ์ลุ้นรับ add ใน Roblox กับพี่ริต้าด้วยนะคะ ใครที่อยากได้บอกคุณพ่อคุณแม่ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อได้เลยนะคะ สุดท้ายฝากเพลงมีไว้ให้รักด้วยนะคะ ซิงเกิลแรกของพี่ริต้านะ สามารถฟังได้ที่หน้าช่องพี่ริต้าเลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ